Food Villa ราชพฤกษ์นะ กิ๊กดู๋พลาซ่าใช่ไหม พับไปไหน พับไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้พับอยู่นี่ครับ
ถือไว้นี่ถือไว้พี่พี่จะคอยเหลือบมอง
ครับผมใช่ครับ
สวัสดีครับกิ๊กดู๋พลาซ่านะครับวันนี้คิงมาอยู่ที่ตลาด Food Villa ราชพฤกษ์ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับตลาดที่เต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารคุณภาพมีสินค้าครบครันมากมายนะครับได้คุณภาพบอกได้เลยว่าเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดในย่านราชพฤกษ์ครับแล้วก็ด้วยระบบมาตรการต่างๆในช่วงนี้นะครับเขามีอาการดูแลนะครับสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยให้กับลูกค้าที่มาที่ตลาดที่แห่งนี้นะครับอ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ได้กลิ่นอาหารที่มันโชยมาเนี่ยรู้สึกว่ามันเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในตลาดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับตามผมมาเลยครับ ขั้นตอนแรกมาถึงนี่นะครับนี่ ก็สแกนก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนเข้านี่เลย นี่เข้าแอป ครับ นี่ เช็คอินครับ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้า เข้าแถวต่อคิวเว้นระยะห่างสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อวัดอุณหภูมิครับไม่ต้องถามนะครับว่าวัดอุณหภูมิใครเป็นเจ้าวาด อ่ามันเป็นอุณหภูมิจริงๆนี่นะครับ สามสิบห้าจุดเก้า นะครับด้วยพลังฝ่ามือแล้วก็ อ่า ครับนี่ก็อวยพรขอให้ คู่ของเรานะครับอยู่ด้วยกันถือไม้เท้ายอดทองกระบอนยอดนครนายกแฮ่ <laughs> นะครับพนักงานก็จะใส่ ใส่แมสนะครับป้องกันนี่ก็เอาแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนนะครับนี่วิธีการล้างมือนะครับก็ต้องทำให้ถูกต้องนะครับอ่า เหมือนเหมือนที่ เราเคยดูในคลิปนะครับอ่าอันนี้ก็จะสะอาดปลอดภัยเรียบร้อยเมื่อสะอาดปลอดภัยเรียบร้อยแล้วเราก็เดินตรงเข้าไปในตลาดเลยครับ มา นี่นะครับเต็มไปด้วยร้านค้าร้านของกินมากมายเลยครับ หอยทอดทะเลทอดทะเลที่ว่าใหญ่ยังเอามาทอดได้ก็คิดดูว่ากระทะจะขนาดไหน นะครับ ข้าวหน้าหมี นี่ก็มีนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นยกหม้อ โอ้โห มากมายเลยครับนี่เป็นร้านดังๆทั้งนั้นร้านค้าดังๆร้านค้าคุณภาพนะครับและเดินมาตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับไม่งั้นสะดุดครับ นี่คันสะดุดเขาเรียกว่าคันสะดุดครับ แต่ถ้าไม่คันก็ไม่สะดุด นะครับอ่ะเข้ามาตรงนี้ก็จะมีป้ายเตือนบอกตลอดนะครับกรุณายืนเว้นระยะอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะครับนี่ก็เป็นอ่าเรียกว่ามีมาตรการป้องกันนะครับดูแลความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาทางด้านนี้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตลาดนะครับ อ่านี่นะครับเขียนชัดเจนมีป้ายให้สแกนตลอดทางนะครับ เป็นไงปลอดภัยมากนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดนะครับในตลาดก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆนะครับ อ่าให้เราได้เลือกซื้อเลือกใช้เราชอบแบบไหนก็ไปที่โซนนั้นนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกก็จะยังไม่รู้ว่าในตลาดเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับผู้บริหารตลาดนะครับ ผู้บริหารตลาดอ่า เห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นไกลๆก็รู้ว่าน่าจะใช่ผู้บริหารนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยนะครับ นี่ ยืนรอยืนรออยู่ตรงนี้แล้วครับ นี่นะครับสวัสดีครับ คุณเน็กนะครับคุณเน็ก
ครับ สวัสดีครับ
เป็นผู้บริหารตลาด Food Villa ราชพฤกษ์แห่งนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวจะให้คุณเน็กนะครับแนะนำหน่อยนะครับว่า ตลาด Food Villa ราชพฤกษ์เนี่ยนะครับมีการบริหารจัดการอย่างไรมีการจัดโซนอย่างไรแล้วก็ ระบบการควบคุมคุณภาพอะไรต่างๆเนี่ยยังไงเชิญเลยครับ
ได้ครับได้ครับ ไม่มีปัญหา คือตลาดเราเนี่ยเป็นเน้น เป็นตลาดพรีเมียมนะครับ
ครับ
ยกระดับสินค้าเนี่ยให้มันทั้งคุณภาพความสะอาดเนี่ยเราคัดมาทั้งหมดเลย
อือฮึ
แล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการของเราเนี่ยก็จะ ครบครันในที่เดียวนะครับ เรามีทั้งของสดของแห้ง อาหารพร้อมทานอาหารทะเล อาหารนานาชาติเรามีครบหมดเลยที่นี่ที่เดียว
ครับ อือฮึ
นะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆ
ครับเป็น
ตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นโซนของสด
ยังไงบ้างฮะ สดของอ๋อของสด
ของสดมีเนื้อหมูเนื้อไก่มีผัก มีอาหารทะเล มีปลาที่ว่ายน้ำอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เรียกว่าของสดของเป็นๆนี่ก็ทางด้านนี้ที่ตลาดเรามีเหมือนเหมือนไปตลาดสดทั่วไปนี่เลย
อยู่ในโซนนี้ทั้งโซนเลยใช่ ใช่เหมือนตลาดสดทั่วไปมาจับ ซื้อกับข้าวกลับไปทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
อ่าฮะโอ้โห
หรือร้านอาหารเนี่ยจะมาซื้อวัตถุดิบเนี่ยไปทำไปทำที่ร้านก็ได้ครับ
อ๋อก็เหมือนเป็นตลาดค้าส่งตลาดขายปลีก
ทั้งส่งทั้งปลีกใช่บางบางเจ้าก็เป็นฟาร์มมาเองเลย
ทั้งปลีกอืม ครับผม
ครับครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็นอันนี้
น่ามีทั้งเนื้อเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยมีครบหมดเลยด้านไหนถ้าเข้าไปด้านนั้นครับใช่ครับ
ด้านในใช่ไหมครับ โอ้โห ทางด้านนี้ถ้าแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าที่จะมารับซื้อของไปขายต่อเนี่ยมาที่นี่ก็ได้เหมือนกัน
มาที่นี่ก็ครบมาที่นี่ก็ครบ
โอ้โหมีของสดแช่แข็ง
มีแบรนด์ต่างๆเป็นฟาร์มต่างๆที่มาครับอย่างนี้นะของ
แล้วก็ควบคุมคุณภาพความสะอาดด้วย
ความสะอาดนี่เน้นเป็นหลักเลย ความสะอาดความปลอดภัยราคา
อืม อ๋อเอาที่นี่ควบคุมราคาด้วยใช่ไหมครับ
เราเน้นความพึงพอใจเลยใช่ครับใช่ครับควบคุมราคาแน่นอนครับ
อืม ครับผมโอเคครับ
ครับ ถ้าทางด้านนู้นก็จะเป็นของ โซนเปียกๆหน่อยเป็นปลาน้ำจืดน้ำเค็มปูกุ้ง
อ่ะฮะ
ซึ่งเป็นขึ้นชื่อของตลาด Food Villa ราชพฤกษ์ของเราเลย
ก็คือว่ามาความสดสะอาดไปไม่ต้องไปถึงทะเล
ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องออกไปต่างจังหวัดมาที่นี่ที่เดียวครับ
ไม่ต้องไปทะเลไม่ต้องไปแม่น้ำมาที่นี่เลย
ที่นี่ที่เดียว
อ่าเดี๋ยว
มาเลือกซื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าจะทานนะครับเขาปรุงสุกให้
อ่าฮะ
พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
ครับผม อ๋ออันนี้เริ่มเห็นแล้วนี่มีตู้ตู้ออกซิเจนนะครับ
นะ ครับ
โห
นึ่งให้เผาให้ปิ้งให้ไม่คิดค่าใช้จ่าย
โอ้โหนี่กุ้งแม่น้ำ
ครับ
ตัวโตมากเลยนะครับ นี่ อือหือ
ครับอันนี้ปลาก็จะมีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มมีครบหมดครับ
อ๋อทางด้านนี้ก็จะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วนี่นี่ก็คือการควบคุมในดูในเรื่องของความสะอาดนะครับก็มีใส่ถุงพลาสติก
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ วางบนน้ำแข็งอีกที
แล้วก็มีปลาว่ายน้ำสดๆเป็นๆก็มีครับ
นะครับ มีปลาว่ายน้ำด้วย
นี่นากุ้งปลาว่ายน้ำนี่สด อ่าอย่างนี้ร้าน
อ๋อ
กุ้งนี่นะ
นี่นี่อย่าง
มีลายไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่เลย
อย่างนี้ก็จะเป็นแบบพวกอาหารซีฟู้ดอาหารทะเลนะครับโหกุ้งแม่น้ำก็ตัวโตๆแล้วปลาเป็นๆปูเป็นๆนู่นอยู่ในตู้เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ก็มีมีเยอะครับมีหลายร้านให้เลือกสรร นะครับ
อ๋อมีหลายโซนหลายร้านนี่โซนนี้
มีหลายโซนหลายร้าน
นี่เขาบอกเลยกุ้งตัวใหญ่โอ้โห
ใหญ่มากใหญ่เท่าแขน
เท่าไหร่นะ สี่ตัวโลกว่าอันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่กุ้งปลอมนะกุ้งจริงๆโอ้โหแล้วดู เดี๋ยวขอยะโอ้โห นี่นะครับ โห ยังเป็นๆอยู่เลยโอ้โหสุดยอดครับนี่
ครับ อย่างปูเนี่ยมีทั้งปูไข่
โอ้โห กุ้งกุ้งกุ้งเต้นกุ้งเต้น นี่สมมติสองตัวนี้นะครับ โอ้โหสองตัวนี้เกือบครึ่งโล
ครึ่งโลละ
โอ้โหเรียกว่าอ่าพ่อค้าแม่ค้าอยากได้ของสดแล้วมาที่นี่เลย
ใช่ปูเนี่ยปูแม่น้ำปูทะเลปูไข่อะไรมีหมด ครับ
ไม่ ไม่ต้องไปถึงทะเล นี่ที่เขาเรียกว่ากรุงเทพก็มีทะเลมาที่ราชพฤกษ์นี่
ทะเลกรุงเทพ
นะครับ
<laughs> ครับ
โอ้ ครับผมแล้ว
ครับ
ทางโซน
แล้วก็มีโซนอื่นๆอีกมีผลไม้มีอาหารพร้อมทานมีขนมหวานขนมไทยขนมต่างชาติ
อ่ะฮะ อือฮึ
ไปจนถึง พวกซูชิอะไรพวกนี้ก็มีหมดครับปิ้งย่างอะไรมีหมดครบหมดครับ
ครับผม เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่อะครับในนี้
เนื้อที่เราทั้งหมดเนี่ย สิบแปดไร่
สิบแปดไร่
ทั้งหมดเลยนะเรามีที่จอดรถให้ครบคันเลยจอดได้หลายร้อยคันเลยครับ
อือฮะ
ก็ขับรถมาแล้วก็เลือกชิมช็อปมีรถเข็นให้
อ่าฮะ
นะครับเหมือนเดินเหมือนเดินห้างนะครับเป็นรถเข็น
อืม
ช็อปเท่าไหร่ก็ได้เลย
ก็เท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือเหมือนจัดโซนเหมือนในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆที่เป็นร้านค้าค้าส่งคล้ายๆกันแต่อันนี้จะได้บรรยากาศแบบว่าสดๆเลยได้เห็น
มัน ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าได้ความโล่งโปร่งสบาย
อืม
ครับยิ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราต้องการไปที่ที่มันโล่งโปร่งสบาย
อือฮึ
ไม่ไม่อยากให้แออัดไม่อยากให้ใกล้ชิดกันมากนะครับ
อ่า
ครับ
ปลาเก๋าที่ว่าแน่ยังแพ้ Food Villa ราชพฤกษ์นะครับนี่นอนอยู่นี่แล้วปลาเก๋า เก๋าดีนะกลับมานอน
เก๋าไม่เก๋าดูครับเก๋าอืม
<laughs> นะครับอ่านอกนอกนอกจากอ่าของสดทางด้านนี้นะครับสามารถซื้อบริโภคได้แล้วก็สามารถให้เขาปรุง
ครับ ครับ ปรุงสุกได้เลยใช่ครับพร้อมน้ำจิ้มให้ไม่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ทำให้สุกได้เลยมีน้ำจิ้มพร้อม แล้วก็เรามีโซนนั่งทานให้
นั่งทานให้
อ๋อละแวกนี้ก็คือก็นั่งทานนั่งได้เหมือนกัน
ตรงนี้ก็นั่งได้แล้วมีโซนใหญ่ที่เป็น food court เนี่ยเป็นมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวข้าวตามสั่งอะไรเนี่ยก็นั่งทานตรงนั้นได้เดี๋ยวไลน์เข้าไปส่งให้ใช่ครับ
อ๋ออาหารสำเร็จรูปก็มี อืมเดี๋ยวลองไปดูโซนนี้นะครับโซนทางด้านนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่ครับ ทางด้านนี้จะเป็นอาหารพร้อมทาน take away
อ๋อ อันนี้อาหารพร้อมทานเลยใช่ไหมครับโอ้โห มันน่าทานมาก แล้วก็คุณเน็กชี้มาบอกว่าทางนี้เป็นอาหารพร้อมทานผมก็หันมาเจอพอดีว่าอันนี้ทานได้ครับ
อันนี้เป็นส่วนเสริม แม่แม่ค้าหรือว่า
<laughs>
<laughs> ครับก็อันนี้ซื้อไปก่อนแล้วเผื่อถูกรางวัลแล้วค่อยมาซื้อทานอีกทีหนึ่ง
อืมครับผมอ่ะนะฮะแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
เป็นประมาณไหนอะครับ
จริงๆแล้วก็ทุกเพศทุกวัยนะครับแต่ว่าหลักๆที่มาใช้บริการเราเนี่ยจะเป็นเน้นครอบครัว
อือ อ
ครอบคืรัวเนี่ยพ่อแม่ลูกมาพร้อมกันมันเหตุผลเป็นอย่างนี้ครับคือไม่จำเป็นที่จะต้องไปกินอย่างเดียวกันทั้งครอบครัว
ม อือฮึ
มากันห้าหกคนคุณพ่อไปซื้อปูซื้อกุ้งคุณแม่กินสเต็กได้คุณลูกไปกินผัดไทยก็ได้เรามานั่งกินพร้อมกันเนี่ยมันเราได้ความหลากหลายตรงนี้เพราะงั้นในกลุ่มลูกค้าหลักๆเราคือครอบครัว
อ่า อ่าฮะ อ๋อ
ต่างชาติก็มานะคุณคิง
ต่างชาติก็มาที่นี่ครับ
อ๋อดั้งด้นกันมาเขามาซื้อผลไม้ผลไม้พรีเมียมเราเนี่ย ครับ
อ๋อเท่ากับว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็ต้องมีเขาเรียกว่าทางเรื่องเรื่องภาษาเนี่ยก็ก็พอมีพื้นฐาน
ก็แล้วแต่เขาบางครั้งก็ภาษามือภาษาอะไรกันก็ไปได้ครับครับแต่แม่ค้าเราส่วนใหญ่ก็
สปีกได้หมด เนี่ย อ๋อ
พูดได้หมดพูดได้กันทั้งนั้นครับ
อือฮึ ใช่แม่ค้าพูดได้หมดเพราะว่าไม่มีแม่ค้าคนไหนเป็นใบ้พาม
ถูกต้องเอ้ย <laughs> ครับ
ทางด้านนู้นผมเห็น อ่าทางด้านนู้นจะเป็นอ่าโซนอะไรฮะอาหารสำเร็จรูป
เป็นอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานเป็นขนมขนมไทยขนมหวานด้วยครับ
ปรุงสุก ใช่ไหมครับ อืม แล้วก็จะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดินเดินทะลุทางนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปเจอผลไม้เจออะไรอย่างนี้ครับครับ
อ๋อครับ นี่นะครับอ๋อทางด้านนี้โอ้โหช่วงนี้ช่วงนี้กำลังออกเยอะมากก็คือมะม่วง
ใช่ใช่ ข้าวเหนียวมะม่วง
นี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นของหวานของไทย
นี่ อันนี้ใครแบบว่าง่วงเหงาหานอนเนี่ยนะฮะเพลียๆจากการทำงานมากินพวกนี้รับรองไม่ง่วง
ทำไมครับ
เพราะมันชื่อมะง่วงมะง่วง
มะ
มะม่วงเหรออ้าว
มะม่วง
วันนั้นผมถามใครถามนี่อะไรมะง่วงมะง่วงข้าวเหนียวมะง่วง
มะ มะม่วง <laughs> แม่น้ำว้าครับอันนี้แม่น้ำว้าร้านเนี้ยจะหวานกำลังดีเลยนะ
อ่า ร้านนี้หวานหวานตั้งแต่หน้าตาแม่ค้าแล้ว
เขาจะไม่ อ่า
แม่ค้าหน้าหวานมากนี่ขนาดนี่ขนาดปิดแมสแล้วก็บอกได้เลยว่ามะม่วงร้านนี้นะครับข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้เป็นสูตรดั้งเดิม
<laughs> ครับใช่ครับดั้งเดิมสูตรดั้งเดิม
อ่าดูดูดั้งแม่ค้าเลยยังเดิมๆอยู่เลยเห็นไหม
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ครับเนี่ยแล้วก็มีแบรนด์ต่างๆก็มีสยามสเต็กอะไรก็มาอยู่กับเราครับครับ
ครับ อืมก็เรียกว่าเป็นศูนย์รวมร้านค้าร้านดังๆที่
ใช่ใช่
เอามาอยู่ที่นี่
ใช่แล้วก็คัดคุณภาพคัดอะไรเข้ามาด้วย
อือฮึแล้วเกี่ยวกับอ่า
ครับ อย่างบางร้านที่เข้ามาเนี่ยเราก็มีชิม
อือฮึ
มีชิมแล้วก็ไม่ให้ซ้ำกันมากเกินไป เวลาชิมเนี่ยอันดับแรกเลยที่เราเป็นห่วงก็คือเรื่องสุขอนามัย
อ๋อ ครับ
ถ้าชิมแล้วท้องเสียนี่ไม่ได้มาขายที่เราเลยนะ
อืม
ต้องสะอาดมาก่อน
อ่าฮะ
สะอาดมาก่อนรสชาติอร่อยรสชาติได้สุดท้ายคือราคา
อือฮึ
ราคาต้องเหมาะสมด้วยไม่ใช่ว่ามาโขกมาสับมาฟันกันอะไรเงี้ยเราไม่เอา
อืม
ครับ
ราคาแม่ค้าจะ อ่าเขาเรียกว่าจะควบคุมราคาได้แปลว่าค่าเช่าที่นี่ก็ไม่ได้แพง
เราก็สมเหตุสมผลนะครับตามสมเหตุสมผลแต่ว่าแม่ค้าด้วยความที่เรามีหลายร้านแข่งกันราคากันเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่
อืม อือฮึ
ราคาก็จะไม่สูงเกินกว่าราคาตลาดทั่วไปอยู่แล้วครับ
อือฮึ นอกจากนั้นปริมาณปริมาณเราก็ต้องตรวจสอบด้วยใช่ไหมครับ
ต้องได้ได้ปริมาณต้องด้วยครับ พอดีกรมการค้าภายในเนี่ยก็จะเข้ามาตรวจสอบเราเรื่อยๆอยู่แล้วด้วย
อืม อ่าฮะ
ครับครับทางนี้ด้านนี้ก็จะเป็นอาหารพร้อมทานทั้งหมดเลย
อ๋อเรียก อ๋อเรียกว่าร้านดังๆนี่ก็จะมารวม
ใช่ใช่ใช่มาลงอยู่ที่นี่
รวมกันอยู่โซนนี้ใช่ไหมครับโซน
มีจานมีชามผมพาเดินไหมอ่าครับ
อ่าฮะได้ครับ
คือถ้าสั่งปุ๊บเนี่ยจานชามช้อนส้อมนี่คือเสิร์ฟพร้อมนั่งทานเลยนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้คือเป็นเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่งทานได้หมดเลย ถ้าข้ามเกาะนี้เข้าไปก็เป็นโซน
อืม
food court ใหญ่เลยแล้วเราทะลุไปทางนี้ก็ได้ครับ
อ่าฮะ ได้ครับ โอ้โหกว้างจริงๆนะฮะบนเนื้อที่สิบแปดไร่
ครับ
บนเนื้อที่สิบแปดไร่นะครับอันนี้ก็รวม รวมพื้นที่จอดรถรวมอ่า
รวมทุกสิ่งอย่าง
บูธด้านนอกด้วยมีบูธด้านนอกด้วยถูกไหมฮะมีร้านกาแฟ
ใช่ใช่ใช่มีร้านกาแฟมีสตาร์บัคมีอะไรพวกนี้ด้วยครับครับ
อืมโอ้อันนี้ก็เป็นโซนเปิดโล่งเลย
อ่ะตรงนี้จะเป็นเป็น food court โซน food court ใช่ครับ กลางวันและเย็นเนี่ยคนก็จะมานั่งทานกันตรงนี้
อืม อ๋อ
ครับ
โหนี่ก็มี ข้าวมันไก่ไหหลำ
ข้าวมันไก่ อืม
โกยีเจ้าเก่าตลาดบางรักนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ร้านข้าวแกงร้านพาร้านนี้ขายดีมาก
ร้านข้าวแกงคุณพาร้านนี้ใช่ไหมฮะข้าวแกงคุณพาเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าครับ ครับตลาดเราเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า ปิดห้าทุ่มเลยยิงยาว
หกโมงเช้าปิดห้าทุ่มแล้วสามารถนั่งกินได้ถึงกี่โมงครับ
ใช่ใช่ <laughs> นั่งได้เต็มที่ครับเต็มไปเรื่อยๆใช่
ก็จนกว่าร้านจะปิดจนกว่าตลาดจะปิด
ซาบักเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห
พี่กินยังไม่ ยังไม่ทันสะใจไปนั่งไปต่อซาบักก็ได้
สตาร์บัคก็ได้
ใช่ใช่ครับ
โอ้มีทั้งเย็นตาโฟมีขนมจีน
ใช่
มีบะหมี่ปิ่นเกล้ามีเลอฟุตมีส้มตำยกครก นี่นี่ที่เห็นก็คืออย่างที่คุณเน็กคุณเน็กบอกก็ว่าเอ่อเราจะมีการ คัดเลือกไม่ให้ร้านค้าเนี่ยซ้ำกันมากจนเกินไปใช่ไหมฮะเพราะว่าเพิ่มความหลากหลายไม่งั้น
เกินไปใช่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 ครับ ใช่แล้วก็ร้านค้าก็ไม่ใช่ร้านเดียวด้วย
อ่า
เดี๋ยวเขากำหนดราคาไม่ได้ไม่มีคู่แข่ง
อ่าฮะ ครับ
ก็มีสองร้านมีสามร้านก็ว่ากันไปครับ
อืมเพื่อเพื่อว่าให้อ่าเวท
ให้มีแข่งราคากันนะอ่าให้มีข้อเปรียบเทียบหน่อยอย่างเงี้ยครับครับ
อือฮึ อ่า นะครับแล้ว หลักการ